อันนี้ใช่ไหมป้า ตู้เสื้อผ้าเหรอ
นี่นี่นี่
อันนี้นะ
ค่ะเนี่ยแหละ
เป็นตู้เสื้อผ้าเหรอ
ตู้เสื้อผ้า
โอ้
สมัยก่อน
สมัยก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่มีแล้วลูกหลานจะไม่เห็นแล้วแต่นี่มีอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะไม่มีแล้ว
โอ้โห
นู่นน่ะมีอีกข้างนู้นอีก
อืม โอ้ป้าแกบอก
แล้วรู้ไหม
ป้าแกบอกว่าเป็นตู้เสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แนวก็บ่ฮู้เนาะว่า แต่ว่าป้าเพิ่นเป็นคนรุ่นเก่าเนาะนี่เป็นครั้งแรกพี่น้องที่บ่แนวได้มาเลยพี่น้องเป็นบรรยากาศที่ว่าโอ้สุดยอดพี่น้องอันนี้คือองค์พระเนาะใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เป็นท่าเรือเนาะน้องเบิ่งเลย พี่น้องฝั่งนี้ก็เป็นท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเฮาอยากมาทางเรือก็สามารถมาได้เลยพี่น้องอยากขี่เรือมาก็ได้แต่ว่าเพิ่นหา ตอนนี้น้องเพิ่นก็พา บ่าวแนวเข้ามาในวัดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมาไหว้พระเนาะ น้องโอ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกของบ่าวแนวเด้อที่ได้มาพี่น้องเอ้ย ให้น้องเพิ่นพามามื้อนี้ เพราะว่าน้องเพิ่นมาหลายรอบแล้วเพิ่นว่า ก็เลย
มาแล้วรู้สึกอุ่นใจ
<laughs> มาแล้วรู้สึกอุ่นใจน้องเพิ่นว่าพี่น้อง
กินไหม
อื้อหือ
ไม่กิน
ไม่ไม่
ไม่เอา เขามีเขามีถุงให้
บรรยากาศคนหลายอยู่พี่น้องเอ้ยในวัดนี่นะ
มีข้างหน้า
คนหลายอยู่เดะ อันนี้ก็เป็นข้างในวัดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคนหลายพี่น้องอยู่นี่ อันนี้คือวัดระฆังเนาะน้อง <laughs>
พาพี่น้องมาค่ะ
น้องเพิ่นสิพามาไหว้พระพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็เป็นครั้งแรกของบ่าวแนวที่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ให้น้องเพิ่นพาเที่ยวหนึ่งมื้อแล้วก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ให้น้องเพิ่นมาเที่ยวหนึ่งมื้อก็แล้วคนก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นบรรยากาศที่ว่าเออ อันนี้เป็นสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ สาวลาวพาเที่ยวหนึ่งวันพี่น้องมื้อนี้โอ้ย เอาพี่น้องมาแล้วขอกราบไหว้พระจักหน่อยก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องบ่าวแนวเพิ่นก็พาน้องเพิ่นมา ไหว้พระพี่น้องน้องเพิ่นพามาไหว้พระเว้าผิด <laughs> เว้าผิดแล้วกันนี่คืออิหยังน้องนี่ น้อง
บ้านบูฮาน
ฮะ
บ้านบูฮานขึ้น
บ้านบูฮาน
ขึ้นเบิ่งก็ได้แต่ว่า
เขาเจ้าให้ขึ้นอยู่ติ
ต้องถอดเกิบ
อ๋อ
ขนลุกแฮงเราเคยขึ้น
เป็นหยังคือว่าขนลุก ขึ้นบ่น้องสิขึ้นบ่ เขาเจ้าสิห้ามรองเท้าเนาะโอ้ก็มีการห้าม คือกันพี่น้องเอ้ย
Lepas tu nanti kita tunjuk diorang pula diorang.
อันนี้คือข้อห้าม เป็นข้อห้ามพี่น้อง
Ya, kita berempat tak kering. Sebablah kau nak berdua sikit.
อื้อหือเป็นบ้านโบราณเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่วัดระฆังเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
มาอยู่ที่วัด
ขึ้นไปเที่ยวบอกเรือไม่เอา
ระฆังแล้วก็เป็นบ้านโบราณ
ไม่ไปบอก
ขึ้นเลยบ่
ไปขึ้นไปดิ
ต้องถ่ายข้างล่างนะ
เออเดี๋ยวทางนั่ง
เอาพวกมาถือไว้
ไปโผล่หน้าต่างเดี๋ยวถ่ายให้
น้องเพิ่นสิพาขึ้นขึ้นได้แท้บ่น้อง
ได้แท้
ขึ้นได้ก็ขึ้นได้อยู่แล้วแม่เขา
ไม่ไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่ใส่รองเท้า ฮะ
เออถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปดิ ไปโผล่หน้าต่างมุมไหนเดี๋ยวบอก
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งข้างในพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องที่ว่า
ขออนุญาตมันก่อน
ขออนุญาตถ่ายเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อสถานที่นี้ อันนี้เข้ามาข้างในพี่น้อง
อู้
อื้อฮือ เข้าได้แท้บ่น้อง
ได้
เออ น้องเพิ่นยืนยันว่าเข้าได้นะพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่น เข้ามาก่อนแล้วพี่น้องโอ้โฮพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็น บ่าวแนวบ่เคยขึ้นมาเทื่อเด้อพี่น้องอยู่นี่เด้ออื้อฮือ ให้น้องว่าพาขึ้นมา ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เต้น
ขออนุญาตถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ สิ่งใดที่บ่าวแนวเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผิดบ่ถูกบ่าวแนวก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง แล้วก็ใส่ อันนี้ก็เป็นบ่อนหยอดเนาะพี่น้อง
เนี่ยตู้โบราณเนี่ย
เจ็ดสำรับ
ใส่เสื้อผ้าสมัยก่อน
อันนี้ใช่ไหมป้า ตู้เสื้อผ้าเหรอ
เนี่ยค่ะนี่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 
อันนี้นะ
ค่ะเนี่ยแหละ
เป็นตู้เสื้อผ้าเหรอ
ตู้เสื้อผ้า
โอ้
สมัยก่อน
สมัยก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่มีแล้วลูกหลานจะไม่เห็นแล้วแต่นี่มี
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ
นู่นน่ะมีอีกข้างนู้นอีก
อืม โอ้ ป้าแกบอก
ชาติแล้วไหม
ป้าแกบอกว่าเป็นตู้เสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เสื้อผ้า
อันนี้บ่แนวก็บ่รู้เนาะว่า แต่ว่าป้าเพิ่นเป็นคนรุ่นเก่าเนาะพี่น้องอาจจะรู้ดีเนาะพี่น้อง
โอ้เฮามีบุญหลายที่ได้เห็นเนาะ
แม่น อันนี้คือตู้เสื้อผ้ารุ่นเก่า เป็นไดน้อง
เฮ้ย
รู้สึกแบบใด
รู้สึก
ฮะ
ขนลุก
ขนลุกเลยบ่ อา รุ่นใหม่คือซุมเรานี่คือบ่เคยเห็นแบบนี้เนาะตู้เสื้อผ้าแบบนี้
บ่เคยเห็นครั้งแรกเฮาก็ครั้งแรกที่ได้เห็น
เป็นครั้งแรกเนาะ อ๋อ อันนี้จากใจสาวลาวพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่ได้เจอเนาะพี่น้อง ที่ได้เห็นเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย อื้อฮือ อันนี้เป็นความสวยงาม เป็นความประณีตพี่น้อง ยุคสมัยก่อนนี่พี่น้อง โอ้โฮ เป็นลวดลายที่สวยงามหลายพี่น้อง
เขาเจ้ามาตั้งไว้ให้เห็นเนาะ
นี่ สาวลาวเพิ่นพามามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นออกมารอบใดก็ตกใจรอบนั้นเนาะ ขนลุกรอบนั้นเลยพี่น้อง อื้อฮือ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งสีหน้าเพิ่นก็รู้เนาะพี่น้องเนาะ เออ <laughs> เพิ่นว่าโอ้ ตกใจคือกันพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เคยเนาะ
บ่เคยมา แต่ว่าแม่ แม่ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นว่าเป็น ไอ้นี่พี่น้อง เป็นไอ้ตู้เสื้อผ้าโบราณเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่าวแนวก็ทึ่งมากพี่น้อง ตกใจอย่างแรง
เริ่มมาก็ฮู้ว่าจะโดน
อันนี้เป็นไม้โบราณพี่น้องเอ้ย ตกแต่งประดับสวยงามพี่น้อง อันนี้บ่รู้บ่แน่ใจว่าเป็นห้องอิหยังเนาะน้องเนาะ อันนี้ก็พากันไปสืบประวัติเองได้เนาะพี่น้อง บ่าวแนวก็บ่รู้ สิ่งใดที่บ่าวแนวเว้าไปก็ผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจที่จะ ลบหลู่หรือว่าบ่ได้ตั้งใจที่จะอันนี้พี่น้อง แค่อยากจะมาถ่ายบรรยากาศ พี่น้องได้เห็นเก่าๆแบบนี้พี่น้อง อืม ยืนอยู่นี่นะน้อง เดี๋ยวอ้ายไปลงไปถ่ายข้างล่างให้ อื้อฮือ พี่น้องเป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะ อ๋อ แล้ว อันนี้เป็นสาวลาว
งามบ่
อือหือพี่น้อง โอเคพี่น้องอันนี้เป็นภาพที่สวยงามพี่น้องเป็นภาพ อันนี้เป็น บ่แน่ใจว่าเป็นห้องหยังเนาะน้องเนาะ เป็นห้องหยังบ่แน่ใจแต่ผู้ใดรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามซุมเราสองคนได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็อยู่ที่วัดระฆังเด้อพี่น้องอื้อหือ
มาเที่ยวมาเบิ่ง
อืม
ใครบ่เคยมา
ผู้ใดบ่เคยมาก็สามารถมาหลิ้นมาเที่ยวได้เนาะน้องเนาะ อืม เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
มันคักเลยมันตื่นเต้น
แม่นๆๆ อืมพี่น้อง
แต่ต้องต้องได้ถอด
นี่แหละพี่น้องบ่าวแนวบ่ฮู้ เนี่ย ก่อนสิขึ้นก็ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ก่อนสิขึ้นไปก็สามารถถอดรองเท้าก่อนพี่น้องซั้นแล้วเพิ่นก็ อาจจะบ่ให้ขึ้นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เขียนระบุชัดเจนเนาะว่าให้ถอดรองเท้าก่อนขึ้น เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมาก็สามารถ มาหลิ้นมาเที่ยวได้เนาะน้องเนาะ นี่ครับน้องเพิ่นน้องสาวเพิ่น นี่น้องเพิ่นก็จะพาบ่าวแนวขึ้นไป อันนี้พี่น้องไปเคาะไอ้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่นี่แหละพี่น้องนี่ อ๋อ ไป มื้อนี้มาทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาทำบุญเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มาทำบุญ ครับ มาฟังเสียงกันม่วนๆจั่งซี้พี่น้อง อืม
แล้ว
ไป
โอ้ไปนิดนึง
น้องมื้อนี้กับบ่าวแนวก็ได้กับน้องจีนเนาะเอามาใกล้เดี๋ยวน้องเอามาใกล้ บ่าวแนวกับน้องจีนมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาเลาะเบิ่งวัดอยู่ที่วัดระฆังเนาะน้องเนาะ ก็อาจ กับกสิประมาณนี้เลยพี่น้องบ่าวแนวกับน้องจีนก็อาจจะได้ลาพี่ลาน้องไปตอนนี้พี่น้องเจอกัน อี พี ต่อไปนะพี่น้องว่าน้องจีนเพิ่นจิพาบ่าวแนวไปเที่ยวหรือว่าไปหลินไซพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องมื้อนี้กับบ่าวแนวกับน้องจีนก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมพี่น้องบ๊ายบาย